สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาเล่าว่าทำไมถึงได้รับ พินหรือรหัสประจำช่องที่ทาง YouTube ส่งมาให้ล่าช้า คือหลายคนก็คงมีปัญหาตรงนี้ แล้วเผอิญตัวผู้เล่าเองก็เจอปัญหาเช่นกัน และก็สามารถแก้ปัญหาได้ เนื่องจากตรงที่อยู่ที่จะเป็นจ่าหน้าซองที่จะให้ทางบริษัทเขาส่งมาถึงตัวเราได้ จริงๆแล้วเราจ่าถูกต้องนะคะ ถ้าเราไปดูจากระบบจะเห็นว่าเขาให้เราพิมพ์ที่อยู่ของเราเนี่ย ตามแต่ละช่องเนี้ยให้ถูกต้องก็คือชื่อ เอ่อ แล้วก็เลขที่บ้าน แล้วก็ตัวคำว่าชานเมืองเนี่ยคือคือตำบล แล้วก็เมืองก็คืออำเภอ จังหวัด และก็รหัสไปรษณีย์ เราก็กรอกถูกต้องหมด เราไปดูตรง เอ่อ ที่อยู่ที่เรากรอกไว้ใน Google AdSense ก็ตรงอย่างที่เรากรอกไว้เลย แต่พอตอนหลังอะเราไปดูว่า เอ๊ะ ทำไมมันนานแล้ว เป็น เป็นเกือบเดือนแล้วก็ยังไม่ได้ ตอนครั้งแรกอะนะคะ เราไปดูว่าตรงช่องเขาเตือนนะว่าให้เราเข้าไปในระบบเพื่อจะ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เหมือนกรอก กรอกพินที่เขาส่งมา ก็เรากรอกไม่ได้ เพราะเขาส่งมาไม่ถึง ที่อยู่ตรง ตรงท้ายที่ใน ในระบบเนาะ ที่มันจะตรงช่วงที่เป็นที่อยู่ของที่เรากรอกไว้จากใน Google AdSense น่ะ มันตรงตามที่เรากรอก แต่ตรงช่วงที่เขาส่งที่เขาเรียกเหมือนเขาบันทึกไว้อะที่อยู่ของเราคำว่าตำบลมันหายไป เหลือแต่เลขที่บ้าน แล้วก็เป็นอำเภอเลย แล้วก็เป็นจังหวัด แล้วก็รหัส รหัสไปรษณีย์ ตอนหลังๆเนี่ย ก็แบบรู้สึก เอ๊ะ เรา มันจะ มันผิดยังไงนะ เราก็อัปเดตและพยายามเปลี่ยน แล้วก็เปลี่ยน แล้วก็ยังใช้เหมือนเดิม ก็คือเรียงตามแต่ละบรรทัดที่เขาให้ ให้ ให้เราใส่รายละเอียดลงไป ตรงในของ AdSense มันก็ตรง ในครั้งที่สองนะ ที่ยื่นขอครั้งที่สอง แต่พอมาดูตรงที่ช่วงที่ให้กรอกพินแล้วมันจะมีข้อมูลที่อยู่ใช่ไหม ไอ้ตำบลก็หายอีก ทีนี้ สังวาลย์ก็เลยนึกว่า เอ๊ะ ไหนลองทำแบบนี้ดูซิ คือว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราไม่ได้รับจริงๆ ยังไงเขาก็มีทางแก้ไขก็คือให้ยืนยันด้วยเอกสารใช่ไหมแต่ว่าครั้งที่สามเนี่ย ครั้งที่สองก็ก็ใส่แล้วก็ยังเหมือนเดิมใช่ไหมครั้งที่ที่จะยื่นขอครั้งที่สามเนี่ย ก็เลยอัปเดตที่เดทที่อยู่ตรงที่เอ่อ Google AdSense โดยเปลี่ยน เอ่อ บ้านเลขที่ หมู่ที่เท่าไหร่อะไรเงี้ย แล้วก็เขียนตำบลไปเลย แล้วตรงช่องตำบลเว้นไว้คำว่าชานเมืองเนาะ แล้วก็ใส่อำเภอจังหวัดรหัสไปรษณีย์อะไร เหมือนเดิมเลย แล้วเราก็เลยลองดูซิไปดูตรงที่เรากรอกและอัปเดตตรงนั้นนะ จะเป็นยังไง ปรากฏว่าคราวที่ขอครั้งที่สามเนี่ยที่อัปเดตใหม่ที่อยู่ของเราเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่า เลขที่บ้านชื่อก่อนแล้วก็เลขที่บ้าน และก็ตำบลที่ว่ามันหายไปตอนที่เรายื่นเรื่องครั้งแรกครั้งที่สองเนี่ยครั้งที่สามที่อัปเดตที่อยู่ใหม่เนี่ย ปรากฏว่าตำบลขึ้นมานะ แล้วก็อำเภอจังหวัดตรง ครั้งที่สามเนี่ยถึงได้รับ พินของ YouTube เพราะว่า มันได้ระบุตำบลด้วย ก็ถ้าไม่ระบุตำบลเขาก็ไม่รู้จะไปส่งที่ไหนเนาะมีแต่อำเภอกับจังหวัด แล้วเลขที่บ้าน ก็ก็เนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นปัญหาปัญหาหนึ่ง ซึ่งเราคิดว่าหลายคนที่รอพิน YouTube อาจจะเจอปัญหาเรื่องการที่อยู่ที่จะส่งถึงเราเนี่ย อาจจะเป็นในแนวนี้ เลย ทำวิดีโอมาเผื่อว่าตรงนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับบางคนที่เจอแบบ ช่องสังวาลย์ชอบเล่านะคะ และจะได้แก้ไขถูก อาจจะเป็นปัญหาเขาเรียกอะไรนะ เป็นอีกปัญหาหนึ่งและวิธีการแก้หนึ่งที่ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนหรือว่า บางคนที่ยังไม่ถึงแต่ว่าข้างหน้าก็จะต้องเจอ เอ่อเขาเรียกอะไรนะเธอต้องถึงจุดนี้จะได้ไม่มีปัญหาแบบสังวาลย์ที่เจอมานะคะ อย่างไรแล้วก็ขอให้ เป็นกำลังใจกันนะคะ ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป กดไลค์และแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เพราะว่า ถ้าเกิดใครเจอตรงจุดจุดนี้แล้วเหมือนกับสังวาลย์จะได้แก้ไขได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ และก็ยินดีที่จะแชร์อะไรที่เป็นประโยชน์ ให้เพื่อนๆของเราทุกคนได้รับประโยชน์ ทั่วหน้ากันค่ะ สวัสดีค่ะ